Volumeup Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
การหยุดชกเอาดื้อๆ พร้อมกับโบกไม้โบกมือยอมแพ้กลางยกสี่ ของศักดิ์ชัยเกียรติกำจายฝ่ายแดง ทำให้คนดูประทับใจตบไม้ตบมือกันเกลียว สำหรับสมานแล้ว คิดว่าความประทับใจครั้งนี้ คงจะฝังแน่นไปจมอยู่ในความทรงจำอีก1 นาทีกว่าๆก็จะหมดยกแล้ว ถ้าเป็นเขาจะพยายามประคับประคองพิงเชือกไปเรื่อยๆ คู่ต่อสู้บุกเข้ามาก็จะตั้งรับแล้วกันเฉียงหนีไป หมดยกแล้วค่อยว่ากันใหม่ แพ้คะแนนดีกว่ายอมแพ้ การตัดสินใจโดยไม่ส่งสัญญาณให้รับรู้ ทำให้น้าดวงโกรธจนตาลุกเป็นไฟ ถึงแม้แกจะไม่เล่นได้เสีย เพราะรู้อยู่เต็มอกว่า มวยของตนเป็นรองตั้งแต่ยกแรก แกต่างหาก ที่ควรจะโยนผ้าขึ้นไปบนเวที เพราะฝ่ายน้ำเงินเคยผ่านเวทีลุมพินีมาแล้ว แม้ช่วงหลังจะปลดระวางมาหากินตามภูธร แต่กระดูกมันคนละเบอร์ ทั้งหมดนี้ใช่ว่าแกจะไม่รู้ สมานเห็นเพื่อนเจ็บตั้งแต่ยกแรกแล้วเห็นใจ ถ้าเป็นเขา สมานพยายามคิด แต่ก็คิดไม่ออก ในเมื่อเขากลัวน้าดวงมากกว่ากลัวเจ็บ คงจะยืนให้อีกฝ่ายเตะจนตาย เผื่อเขาเป็นอะไรไป จะได้รู้กันเสียทีว่าน้าดวงมันโง่ยิ่งกว่าควาย แกคงอยากให้เกิดปาฏิหาริย์ คงคิดว่าเนื้อตัวศักดิ์ชัยทำด้วยเหล็ก ตอนที่ตกลงให้ศักดิ์ชัยขึ้นชก แกพูดกับใครต่อใครว่า แพ้ไม่เห็นจะเสียหาย จะได้เจอของแข็งเสียบ้าง แต่ถ้าชนะ รับรองดังระเบิด เผลอๆในการชกครั้งหน้าขึ้นค่าตัวได้อีก คิดเอาแต่ได้ ฟังแล้วสมานนึกด่าอยู่ในใจ ศักดิ์ชัยเองก็บ่นว่าไม่อยากชก แต่ขัดน้าดวงไม่ได้ ในที่สุดเขาก็ต้องหอบเอาหน้าซีดๆขึ้นไปให้อีกฝ่ายถลุงเอาตั้งแต่ยกแรก ยืนแทบไม่ติดพื้น ระหว่างพักให้น้ำ น้าดวงก็ได้แต่ขู่ว่า สู้สิวะ บุกเข้าไปชิดแล้วหนีบคอตีเข่าให้ได้ เห็นไหมมันหมดแรงตั้งแต่ยกแรก แล้วมึงเห็นไหมแหกตาดูมั่งสิ สมานยืนอยู่ข้างเวทีสบตาให้กำลังใจเพื่อนศักดิ์ชัยพยายามทำตามที่แกสอน แต่ผลออกมากลับตรงกันข้าม เขาโดนเตะซ้ายจนเข้าไม่ติด ชายโครงขวาแดงเป็นปื้น ข้อพับเขียวจ้ำ หน้าบวมตาเกือบปิด ตลอด3 ยกที่ผ่านมา ไม่มีแม้แต่หมัดเดียวที่สามารถแหวกอากาศเข้าไปกระแทกหน้าฝ่ายตรงข้ามได้ เพลงเตะก็วืดไปวืดมาจนคนโฮ ยังถือว่าเป็นโชคดี ที่ฝ่ายน้ำเงินไม่สวมวิญญาณเพชฌฆาตลงไม้ลงมือเอาจนเจ็บหนัก ไม่อย่างนั้นศักดิ์ชัยคงต้องพักยาว ครั้นเมื่อโดนถีบหน้าครั้งสุดท้าย ศักดิ์ชัยถึงกับหยุดนิ่งอยู่1 วินาที จากนั้นเขาโบกมือให้คนดู หันหลังเดินลอดเชือกลงจากเวที ไม่มีแฟนมวยคนไหนโห่ด่าเขาสักคำน้าดวงเองก็ได้แต่ส่งสายตาเขียวปัดใส่ แต่ไม่กล้าเข้ามาข่มเหง สมานกราบเข้าไปถอดนวม ถอดผ้าพันมือ และเช็ดหน้าเช็ดตาให้เพื่อน ทั้งสองมองตากันเฉยๆ ไม่พูดไม่จา แฟนมวย 2-3 คนเดินเข้ามาตบไหล่ บอกว่าดีแล้ว ศักดิ์ชัยยิ้มไม่ออก หน้าเขาขาวซีดเหมือนกระดาษ สมานหันไปดูหน้าน้าดวงอย่างหวาดระแวง เมื่อถอดผ้าพันมือออกจนหมด เขาถามเพื่อน เจ็บไหม เจ็บสิ ศักดิ์ชัยตอบ พร้อมกับรูดกางเกงนักมวยออกจากตัว ปลดสายกระจับ แล้วรับกางเกงขายาวที่สมานยื่นให้มาสวม จ่าเริงเดินเข้ามาหาลูกชาย แล้วส่ายหน้ามือเหมือนไม่รู้จะทำอย่างไร แกหยิบฟันปลอมออกจากกระเป๋า ยื่นให้ศักดิ์ชัย เป็นฟันปลอมสี่ซี่ แถวบนที่สมานเห็นบ่อย ยามที่เพื่อนของเขาใช้ปลายลิ้นดุนออกมาโชว์ บางครั้งศักดิ์ชัยดุนจนหล่นลงไปในแก้วน้ำ เพื่อนๆพากันหัวเราะ และเขาก็ชอบที่จะโชว์ว่าตัวเองฟันหลอ มันเป็นผลมาจากการชก เมื่องานฉลองรัฐธรรมนูญ เดือนธันวาคมปลายปีที่แล้ว คู่ต่อสู้จับหัวเขาได้ กระแทกหน้าลงไปที่เข่า ฟันหลุดออกมาสองซี่ เลือดกระฉูด เห็นฟันขาวชุ่มเลือดสองซี่กลิ้งอยู่บนผืนผ้าใบ เขาตกใจหันหลังกลับเข้ามุมแดง ยกมือโบกยอมแพ้ทันที รุ่งขึ้นจ่าเริงพาเขาไปคลินิก หมอถอนเพิ่มอีก2ซี่ รวมเป็น4ซี่ เขาต้องใส่ฟันปลอมตั้งแต่อายุ16 แทนที่จะเป็นคนอายุ60 เตี้ยหน้าตื่นเข้ามาหา พร้อมกับส่งเสื้อยืดให้เพื่อน เป็นกะกะกะกู กูก็ยอม เขายังไม่หายตกใจจึงพูดติดอ่าง สมานไม่เชื่อ เตี้ยพูดเอาใจเพื่อนมากกว่า ถ้าเป็นเตี้ย ป่านนี้คงนอนแผ่คางเหลืองอยู่บนเวทีให้กรรมการนับ10อย่างบอบช้ำ ยามขึ้นเวที เขาถอยเป็นเสียที่ไหน มีแต่จะบุกเข้าไปหาเอาให้ตายกันข้างหนึ่ง ตั้งแต่รู้จักกัน เขาไม่เคยเข้าเกียร์ถอยหลังแม้สักครั้งเดียว ณดวงชอบคนอย่างนี้ แกว่าถึงจะเตี้ยสมชื่อ แต่ใจใหญ่ เป็นมึงมึงจะยอมไหม เตี้ยถามสมาน สมานไม่อยากโกหก เขาด่าเตี้ยอยู่ในใจว่าไอ้ปัญญาอ่อน ศักดิ์ชัยมันไม่เชื่อคำพูดของมึงหรอก ถ้าเป็นกูหรือ สมานพยายามนึก แต่เมื่อนึกไม่ออก เขาก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันณดวงมองตาขวางมาจากมุมน้ำเงิน สมานรู้สึกอึดอัดใจ จึงรีบปลีกตัวออกมาจากศักดิ์ชัย มวยคู่ต่อไปเป็นรองคู่เอกระหว่างเกียรติชัย เกียรติกำจาย กับสำลีลูกมาตุภูมิ คู่นี้สมานไม่ต้องขึ้นเป็นพี่เลี้ยง เพราะมีสมพงษ์คอยช่วยอยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้น เขาก็ต้องไปยืนอยู่ใกล้ๆมุมน้ำเงิน คอยให้กำลังใจ คอยส่งเสียงเชียร์ และคอยตบมือร้องบอกว่าดีๆ ยามที่เพื่อนออกอาวุธได้จะจะ สมานเริ่มเบื่อการดูมวย คืนนั้นเขาอยากจะกลับบ้านตั้งแต่มวยคู่สองจบลง คิดถึงแหม่มเต็มที เธออาจยังไม่นอน เฝ้ารอเขาอยู่หลังบ้าน เขาอาจได้หอมแก้ม และจูบเธอสักครั้ง แล้วก็เข้านอนหลับฝันหวาน แต่นั่นแหละ เพื่อนในค่ายยังต้องขึ้นเวทีอีก2 คน เขาจะต้องรอเพื่อน จนเพื่อนลงจากเวทีจนหมด ณดวงแกถือเป็นจริงเป็นจังว่า นักมวยที่ว่างจะต้องเข้าไปอยู่ใกล้สนาม คอยเป็นกำลังใจให้เพื่อน เว้นแต่คนที่มีโปรแกรมชกในวันสองวันถัดไป พวกนี้จะต้องนอนให้เต็มอิ่ม ห้ามออกนอกบ้านไปเที่ยวไหน คนที่ไม่สนใจใยดีเพื่อนร่วมค่าย จะถูกแกต่อว่าต่อขานเสียงดังอย่างไม่ไว้หน้า กลายเป็นหมาหัวเน่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงคิวชก และหากนำชัยชนะกลับมา ถึงตอนนั้น น้ำเสียงของน้าดวงถึงจะเปลี่ยนไป ราวกับเป็นคนละคน สมานเองก็รู้ดีว่าการขึ้นชกโดยปราศจากเพื่อนสนิทมาคอยให้กำลังใจ เป็นรสชาติที่ผะอืดผะอมที่สุด และเมื่อไร้ซึ่งกำลังใจแล้ว การชกก็เป็นไปอย่างสังกะตาย ถึงชนะก็ไม่ดีใจ แพ้ก็ไม่เสียใจ แต่ถ้าเพื่อนๆมาเกาะอยู่ขอบเวที ตะโกนบอกว่าดีดีหรือคอยตบมือให้เข้าหู แล้วใจมันชื้นขึ้นมา แพ้ก็อยากให้เพื่อนปลอบใจ ชนะก็อยากให้เพื่อนชื่นชม เป็นวีรบุรุษชั่วคราวของเพื่อนๆได้สักระยะหนึ่งก็ยังดี สมานไตร่ตรองอยู่พักหนึ่ง ว่าจะหนีกลับบ้านดีหรือไม่ แต่ในที่สุดก็คิดได้ว่า เรื่องของแหม่มเก็บไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน คืนนี้เห็นทีจะเลี่ยงจากน้าดวงไม่พ้น เขาเดินไปใกล้มุมน้ำเงิน และยื่นมือไปตบขาของเกียรติชัย ชกให้เต็มที่ สมานพูด เกียรติชัยก้มหน้าลงมาและผงกหัวให้น้าดวงมองหน้าและทำคิ้วขมวด สมานไม่กล้าสบตา เขารู้สึกกลัวแกจนขาสั่น กลัวว่าแกจะอ่านใจเขาออก แกเคยตั้งข้อหาติดหญิงตั้งแต่เด็กให้เขา แกว่าผู้หญิงเป็นของต้องห้าม ไม่ถูกกัน ไม่ควรเข้าใกล้ สมานสงสัยมาหลายวันแล้ว ว่าตัวไหนกันที่คาบข่าวนี้ไปเป่าหูแก เขาสงสัยว่า น่าจะเป็นเกียรติชัยนี่แหละ วันก่อนพวกเขาคุยกันถึงแต่เรื่องผู้หญิง เกียรติชัยเล่าให้ฟังว่า กำลังคิดจะจีบเพื่อนในห้องเรียน เธอคนนั้นเริ่มมีใจเอนมาหาทางเขาบ้างแล้ว สังเกตได้ตอนที่เขาแซวด้วยการเอาก้อนหินปาใส่หลัง แทนที่จะถูกด่าเหมือนทุกวัน แต่เธอกลับหันมายิ้มให้ วันต่อมาเขาเดินตามหลัง เธอก็ยังหันมายิ้ม แล้วถามว่าเดินตามมาทำไม เกียรติชัยว่าอีกไม่นาน จะชวนไปดูหนัง แล้วก็ล้วงให้หนำใจ ได้ยินแล้วสมานรู้สึกสมเพช เอะอะก็จะล้วงท่าเดียว ไม่ล้วงนมก็ล้วงกางเกงใน ไม่รู้จะล้วงไปทำไม บางทีผู้หญิงด่าเอาเสียเสียหายหาย ที่ทำให้เธอเจ็บ สู้เขาไม่ได้ สมานก็เลยเผลอเล่าถึงเรื่องแหม่มว่าเป็นคู่รัก กอดจูบกันทุกวัน เกียรติชัยหูผึ่ง ถามว่าเคยมีอะไรกันบ้างแล้วหรือยัง สมานอมยิ้ม แต่ไม่ตอบ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ
Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน